Number
ชอบตัวไหน
what
ชอบเลข อะไร
you win with her number you looking นะ
ชอบเลข อะไรที่ของอาจารย์
number เด่นอ่ะเด่นอ่ะเด่นโอ้อ่ะเด่นอ่ะเด่นอ่ะเด่น you ลีเก
คิดก่อน เอ้ย842สวยเลยอะครับ สวยมาก สาธุสาธุสาธุ
สาธุสาธุ
นี่โอ
จ้ะป๊าป๊า
้
two number what you want
รวยเลย เอา3ตัวเลยอยากรวยเลยเอ้ยเฮ้ย
80
80 8 80เนาะ
80
80แล้วก็กด ติดตามที่สำคัญเลยครับ ต้องกดติดตามไว้ก่อน กดตรงสีแดงๆเลยครับ
Will you สนับเก
อธิษฐานว่าอย่างไรครับ
ป้าฮอนสเบอร์ will you สนับเก
Jeg ønsker god helse, jeg ønsker et langt liv, jeg ønsker familien veldig bra,
อ๋อ
jeg ønsker veldig god økonomi og
อ๋อ
อ๋อ
penger kommer lønnspenger i banken.
อ๋อ
อ๋อ
อ๋อแกบอกว่าแกน่ะมาพูดโอเคบอกว่าแกได้มี
ครับ
บุญเหมือนมีบุญบารมีได้มาหาอาจารย์ที่เมียของฉันพูดถึงว่าอาจารย์คนนี้เป็นคนน่ารักเป็นคนดีเหมือนจิตใจดีอะไรประมาณนี้แกได้มาครั้งแรกในชีวิตที่แกได้มา
อ๋อ ครั้งแรกนะครับ
ใช่
เป็นอาจารย์เป็นคนที่จิตใจดีมาก เหมือนเมียเหมือนแฟนพูดถึงอย่างเงี้ย
ใช่
แกก็เลยอยากเห็นหน้า อยากเห็นหน้าอาจารย์
เดี๋ยวนั่งก่อนนะครับ อาจารย์ทานข้าวอยู่ นั่งเล่นตรงนี้ก่อน
จ้า
ครับ
ก็ได้นี่นั่งตรงนี้เลยก็ได้ครับนั่งตรงนี้แหละไม่
ครับ
อันนี้เรา
เป็นไร
ก็ไม่ได้นี่อันนี้เรา ถวายอันนี้
แล้วเราก็ถวายปัจจัยไป
อาจารย์เดี๋ยว
ใจให้อาจารย์
ในนี้ตอนเข้าพบอาจารย์เท่าไหร่ก็ได้แล้วแต่ศรัทธา
เดี๋ยวเข้าพบอาจารย์ในห้องโน้นครับ เดี๋ยวให้อาจารย์ทานข้าวก่อนแป๊บ
แต่
อ๋อ
หนึ่งเนาะ
ถ้าเป็น
ค่ะค่ะ
เดี๋ยวพักผ่อนตามอัธยาศัยเด้อ
ค่าครูก็ 199
อืม
ครับพักผ่อนตามอัธยาศัยนะครับ
ค่าครูก็ 199 นั่ง
อืม
เราจึงมีความผูกพันที่นี่ เราถึงมาอยู่ที่นี่ และคนเนี้ยเขาจะผูกพันที่นี่นะทีนี้
ใช่
คือมีความผูกพัน กับที่นี่
จ้ะ
อ่า
ใช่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 
กว่าที่โน่นคือเขามาปุ๊บเขารู้สึกว่าเขาอยากมาอยู่ที่นี่เลยนะ
อืม
เออ
อ่า
ว่า every you coming Thailand อ่ะอยากเป็น you น่ะมีเกเวลลี่ and want to go in Thailand
อ่า
ถูกมากเลย อยากจะถึงนอร์เวย์ตอนนี้น่ะ
เพราะว่า เพราะว่าอดีตชาติเขาเคยเกิดที่นี่ไง
อืม
อดีตชาติของเขาชาติก่อนของเขาเขาเคยเกิดอยู่ที่นี่ทีนี้เขาเลยมาที่นี่ เพราะว่าเขามีเหมือนกับว่า ตั้งแต่อดีตชาติเขามี อ่าเขามีในเรื่องของดวงที่ผูกพันกับเรา ตั้งแต่อดีตชาติเกิดมาชาตินี้เราก็เลยมาเป็นคู่
ครับ
มาอยู่ที่ด้วยกันที่นี่แม้แต่ไกลขนาดไหนก็ยังมาหากันเจอ
ใช่
จะอยู่ไกลแค่ไหนก็ยังมาหากันเจอเพราะว่า ทุกอย่างละมันมีทุกอย่างมันมีเวลาของมัน <coughs> ประสบพบเจอ ที่นี่หมดเลย นี่แหละคือสิ่งที่ มันไม่มีความบังเอิญ ทุกอย่างไม่มีความบังเอิญ ใช่ทุกอย่างมัน
พูดให้ฟังอย่างนี้แกจะร้องไห้แกจะชอบ แกชอบแบบนี้
ทุกอย่างมันไม่มีความบังเอิญนะไม่มีความบังเอิญในโลกนี้
อืม
ทุกอย่างมีเหตุและผลมีปัจจัยล้วนมีกรรม ที่ได้มาเจอกันมีเหตุและผล ที่มันเกิดขึ้นมา
แกเป็นคนจิตใจอ่อนไหวง่าย แกชอบ
มันเกิดขึ้นมา ถ้าถามว่า อาจารย์ท่านบอกว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เราได้มาเนี่ยถือว่าเป็นบุญสัมพันธ์ อยู่ไกลแค่ไหนบางคนนี่อยู่บางคนอยู่ใกล้ๆนะแต่มาหาอาจารย์3 ครั้งไม่เห็นอาจารย์ทั้งสาม
ครับ
มาตอนไหนอาจารย์ก็ไม่ว่าง
ครับ
แต่บางคนมาหาทีเดียวคือเจอเลย มาเพราะบุญสัมพันธ์ตรงนี้
อ่าเคย คือโอเคนะอาจารย์บาง คือเหมือนตอนนี้เรา แต่งงานกับลุงเนาะแต่งงานกับลุงมา แกก็ไม่ได้ว่าร่ำรวยนะแกก็ทำงานแต่แกเป็น engineer ไอ้วิศวกรทำเครื่องบินให้อยู่ประเทศนอร์เวย์นะ
อืม
เป็นหัวหน้าเขาดูแลควบคุมทุกอย่าง แกก็เกษียณแล้วตอนนี้ทีนี้แกก็มีเงินเดือนตามปกติ ทีนี้แต่งงานอยู่ด้วยกันเราก็ค่อยๆช่วยกันช่วยจนคือ16 ปีมานี้เพิ่งประสบความสำเร็จ มีบ้านเพิ่งได้สร้างบ้าน30 ปีได้เสร็จเพิ่งได้เสร็จเนี่ยปีที่แล้วนี่เองแต่คอนโดก็เสร็จพร้อมกันที่ซื้อไว้เพิ่งมารับมอบเนี่ยมาคราวนี้
ครับ
เออ เลยเพิ่งสำเร็จปีนี้ จนเดินสายธรรมจนเดินสายเขาเราถึงดีขึ้นเออ
อืม
ก็เลยอยู่แต่กับวัดกับวาที่นอร์เวย์นี่แหละเออก็ชวนหมู่ทำบุญตลอดตลอด
ครับ
อืม
ทำบุญตลอด
อืม
เดินสายทำบุญชอบทำบุญนะครับ
เดินสายชอบก็เลยก็เคยคิดว่าเอ้ยพวกเราไม่เคยมีอาจารย์ที่ น้องเขาว่าเห็นลูกชายเขาได้ไอ้อะไรนะอันลอตเตอรี่ไอ้ อะไรนะจากไอ้อะไรนะสามเล่มเนาะ
ครับ
อ่ะงวดละสามเล่มคืออะไรนะลอตเตอรี่อะไรนะ
ลอตเตอรี่ใช่ไหมครับ
จ้า จากอันนี้แหละเขาบอกว่าแม่แม่เอาลอตเตอรี่ผมไปขายให้เพื่อนที่นอร์เวย์หน่อยสิก็เลยลงโพสต์กับเพื่อนเพื่อนก็เลยขายได้
ลอตเตอรี่ อ๋อ
ก็เลยหาเลขเพิ่งมาหาเลขเนี่ยปีที่แล้วนี่แหละเนี่ยหาจากอาจารย์ดังๆทีนี้ ก็ไม่เคยรู้จักใครก็รู้จักอาจารย์นอตตี้มีคนเขาบอกก็เลยเข้าไปดูก็เลยเอาไปขาย แต่งวดนี้ขายไม่ได้เพราะว่า มันก็มีเข้ามีหลุดเหมือน
ครับ
อาจารย์บอกนั่นแหละเออ
ครับ
แมน
ใช่แต่คนที่ไม่ชอบที่จะให้พูดยังไงเขาก็ไม่ชอบ
ครับ
เออไม่ต้องไป worry หรอกเออ
ครับ
ก็นี่แหละแต่เราก็อยากเราก็ชอบเรา เดินแบบสบายๆไปชิลไปตรงไหนขับรถเล่นดูให้แกลองด้วย
เพราะอาจารย์จะถือคติธรรมมาก ใครดีใครชั่วใครไม่ดีใครดีหรือใครจะเป็นยังไงมันเรื่องของเขา
ครับ ครับ
มันไม่ใช่เรื่องของเราเราก็ไม่ต้องไปยุ่งอะไร
อาจารย์พูดน่ารัก
แล้วก็ เราคิดแต่ว่าเห็นก็สักแต่ว่าเห็นรู้ก็สักแต่ว่ารู้ได้ยินก็สักแต่ว่าได้ยิน
ครับ <coughs>
แค่นั้นแหละ ทุกอย่างคือแล้วแต่ จะที่เห็นก็เราก็จะมีความสบายใจมากขึ้น จากที่เป็นอยู่ เราก็จะมีความสบายใจมากขึ้น เพราะ
แกนี่ <laughs> ฟังไม่ออกแต่ชอบ
ฟังไม่ออก <chuckles>
แกรักแล้วแกทึ่งด้วยแกเป็นคนชอบแบบนี้ ใจดีมาก
ชาติหรอก เชื่อเถอะ
อาจารย์ใส่ได้ใช่ไหม
ใส่ได้ใส่ได้ใส่ได้
โอ้ดีแล้วค่ะโอ้ยดีใจจนได้มาเจออาจารย์นี่คิดเหมือนกันนะคะถ้าไม่มีบุญกับอาจารย์ไม่ได้มาเนาะเหมือน
อาจารย์หน่อยบักกะโล <laughs>
เอา ไอ้ ผ้ามาให้หน่อย ผ้าเช็ดพื้นนะ
ป้าป้า
เพราะว่าตรงนี้มันเป็นแป้งไงก็เลยสกปรก
จ้ะจ้ะ
อ๋อครับ
อาจารย์
นั่งข้างๆได้ถ่ายให้ครับ
จ้ะ
โอ้ได้มาถึงแล้ว
จ้ะ ถ่าย
อืมครับ ได้โชคแล้วบอกครับได้โชคกับอาจารย์แล้วบอก
นี่เห็นแล้ว
ฮะ
เห็นตั้งแต่ในคลิป
ให้อาจารย์เขียนให้ตัวเด็ดๆไหม หนึ่งสองสามครับ
ได้
อันนี้ด้วยใช่ไหมครับ
จ้ะ
นี้ด้วยเนาะ
จ้ะเพราะว่ามันมีกล้องมันไม่ค่อยชัดกับกล้อง
อ่าอ๋อครับ เอานะครับเอานะครับหนึ่งสองสาม ครับนั่งได้นะครับนั่งเลยครับระวังน้ำแข็ง <laughs> เอานะครับ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เอานะครับหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม อ่ะนะครับนี่มาจากประเทศนอร์เวย์เนาะ ไม่ให้อาจารย์เจิมให้เหรอ ให้อาจารย์เจิมลายมือให้ไหม เอาคลิปนี้ด้วย อ่ะหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม โอเค อ่ะครับ
ป๊าป๊าสิแดงเขา
สี
เออ
แดงสีแดง อืม
อาจารย์ต้องบอกเอง
<laughs> นะ
แกเป็นคนอย่างนี้แหละ
อ๋อ
ชอบมาก
ชอบอ๋อ
อมซิงโกฮอน
หันหันเออ
เออ sorry
เอา แบมือมา
ป๊าป๊า hand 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 เออ
แฮนแฮน อ่า
แบมือ
ลงลายมือเศรษฐี
โอ้
ครับโอ้ฝรั่งลงได้ลงคนแรกนะนี่
จริงเหรอ
ครับ
ว้าย
คนแรกนะนี่ที่ต่างประเทศเนี่ยที่ได้มาลงเนี่ย
โอ้ โอ้ดีเดี๋ยวเดี๋ยวได้ถ่ายรูป
โอ้ยดีถ่ายรูปไว้ครับ อืม ได้คนแรกนะนี่
จ้า
สาธุ ฮะ ได้ลงลายมือคนแรกเลย
ทุกอย่าง
ครบเลยลงครบเลย สาธุ
ครับ
<laughs>
สาธุ
สาธุ ไหนหันหน้ามานี่ดูลายมือหน่อย
เสร็จ หรือยังถามก่อน
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
เสร็จแล้ว
ฝ่ายดิ
เรียบร้อยโอเค
โอเค
โอเค
โอเคแล้ว <laughs> ไหนชูมือมาสิ ชูมือมาหน่อยสิมีเลขไหมหรืออะไร
ไหนชูมือป๊าป๊าไหนโอเปิ้ล โอ้ยน้องลำบากลำบนแท้
เออ
ไหนยายสียายลูกกิ้ง
นี่เวลา42ไหม ดูสิ
เดี๋ยว
ตอนนี้เวลา42ไหม
40 เดี๋ยวก่อนอาจารย์แป๊บหนึ่ง
ดูเวลาให้หน่อย
นี่โอ
จ๊ะ
้
สวยมากเลย
โอ้ยสวยเลยอะครับสวยมาก
อืม
สวยมากเลยสาธุสาธุสาธุ
สาธุสาธุสาธุ
สาธุครับ
อาจารย์
สาธุ
อาจารย์ลง
ทางนู้นพิจารณาลายมือเจ้าของนะ <laughs> สาธุ
นี่ครั้งแรกนะอาจารย์ 107
ครับ อืม
นี่เอามาด้วยในรถเต็มเลย
มาก
81ใช่
ครับ
จะลอง
ชอบไหมเลขอย่างนี้นี่
ชอบชอบ
ชอบไหม
แต่เห็นอาจารย์บอกว่าอาจารย์เน้นตัวนี้
เออ ไหนเน้นตัวไหน ที่ดูในคลิปใช่ไหมครับ
ใช่ดูใน
อืมอาจารย์เน้นตัวนี้เน้น42
ใช่ไหม
ก็80แค่นี้
ใช่
ก็เน้นทุกตัว
เน้นทุกตัวที่อยู่ในนี้
ตอนนี้หยิบป้ายให้อาจารย์หน่อย ตอนนี้ เน้นทุกตัวแล้ว
เน้นทุกตัวแล้ว
ครับเน้นทุกตัวละ
ตอนนี้เปลี่ยนมาเน้นเป็นทุกตัวแล้ว
โอ้
วงกลมให้ทุกตัวละ
เดี๋ยว กลับมาโอเวอร์เดี๋ยวอาจารย์ เอาไอ้นี่มาให้ดูแป๊บหนึ่งนะ
ครับ
เดี๋ยวโทษ
ครับ นี่ โอ้โห ครับชอบเลยชอบ ชอบมาก
ชอบมากเนาะ
พูด ชอบมาก
ชอบมาก
โอ้โหชอบจริงๆที่ได้มาเมืองไทย มาเจอน้ำขันน้ำมนต์เย็นด้วย ครับโอ้ชอบชอบมากชอบมากชอบมาก
ชอบเนาะ ชอบมาก
เออชอบมากๆอืม เอาชี้ให้หน่อยชี้ให้หน่อย ชี้ให้หน่อยตัวชอบ
ชอบมากไหม สวยมากๆเลยเนาะ สวยมากๆเขาบอกว่าสวยมากๆสวยมาก
สวยมาก ครับสวยมากๆอืม
สวย
ชอบ
เนาะ
ชอบมาก
เออ
ๆอืม
สวยมากๆเลยนี่เลขเขา
สวยมาก
สวยมากๆเลยใช่
ๆชอบเลยครับ
โทษนะจ๊ะ
ครับ โอ้ ลอตเตอรี่เต็มตะกร้าเลยเหรอ ฮะ
ตอนแรกว่าจะซื้อมาขายให้อาจารย์ให้เพื่อนๆที่นอร์เวย์นะ
ปาดลอตเตอรี่
อ่ะอันนี้เขาสั่งมาหมดแล้วมีเพื่อน
อืม
โอ้โหนี่เริ่มพี่น้องเริ่มมาอยู่พี่เมื่อแต่เริ่ม81กับ880
81กับ80เต็มเลย เก็บเกลี้ยงเลยเหรอ
เก็บเก็บเก็บ
เก็บหมดเลย
ใช่
เลขที่อยู่ ในที่อาจารย์เขียนไว้นี่เก็บหมดเก็บไว้เลยโอ
เก็บหมดเลย้ ตอนแรกว่าจะขาย
ครับ
แต่ยังอยู่10 04กับ08
ครับ
กับ1เอง
โอ้
ปาดตัว กี่ใบเนี่ย
ไม่รู้กี่ใบยังไม่ได้นับแต่เยอะ
โอ้โห780นี่เลขสวยมากเลยนะ
มีแต่เลขสวยๆเลยไหมครับ
ใช่เลขสวยๆดู
ทั้งชุดทั้ง
อ๋อ
นี่842
ได้ทั้งสามได้สามตัวเลย
842 โอ้083 642มาอยู่นี่หมดเลยนี่
อาจารย์ชอบกี่ เอาให้อาจารย์2
โอ้นี่
3 4ชุดอ่ะอาจารย์เลือก
อ๋อให้
942
เก็บไปหมดเลย
ใช่
โอ
ตอนแรก้จะเอามาขายอันนี้ที่ขายแล้วให้เพื่อนๆเนี่ย
ครับ
เลขสวย ให้ถวายอาจารย์ อาจารย์ก็มอบให้ลูกศิษย์คืนเพราะว่าอาจารย์ไม่รับ
อ๋อ
เป็นดวงของลูกศิษย์
ครับ ครับ
ถ้าเกิดว่าถูก ตัวไหนก็ได้ รางวัลที่หนึ่งเราก็มาหาอาจารย์
วาง โอ้อยากมาอีกใช่
อยากมาอีกถวายคืน
อาจารย์ให้
สาธุสาธุสาธุถ้าอย่างนั้นโอ้ขอให้ถูกนะเจ้าค่ะ
ทำดวงตัว
จะได้มาหาอาจารย์เองสาธุสาธุ
สาธุสาธุ สวยมากๆสวยจริงๆอ๋อครับ สวยจริง ให้ผมเนี่ยเพิ่นชอบตัวใด
จ้ะ
เพิ่นชอบเลขตัวใด ที่อยู่ในหัน เต็ม
ไม่รู้ ถามลุง
จะเจิมมือ
You see number
ชอบตัวไหน
what you win number you looking นะ
ชอบเลขอะไร ชอบเลข อะไรที่ของอาจารย์
number then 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 oh then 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 what you want
เออ
you ลีเกนะป้า
คิดเดี๋ยวเอาคิดก่อนคิดก่อนให้คิดก่อน
อ่ะ you ลีเก
คิดก่อน เอ้ยยื842 842
แปดสี่สอง
842เลขอะไรนะ
เออ 842
842
ตัวเน้นเน้น
842โอเค
ตัวเน้นๆเลยเนาะ
โอ้สุดยอดเลย842
จ้ะ
เออ
สายบุญ
842
สายบุญ
สายบุญโอเคฮะโอเคครับ
สายบุญ
แกก็เป็นคนสายบุญ
ตัวได้3ตัวแล้ว
ชอบตัวไหนสามตัว
ป้า two number what you want <laughs> two number looking อะเดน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 อีกสมะ
โอ้อธิษฐานก่อน เออ
ใส่หัวเลยบัดนี้
ยังไม่ชอบเหรอ
อีเกเดน
ฮะ
ไม่มีไม่มี
ไม่ชอบใส่
พอดี
ไม่ชอบเลยเหรอ
หัวแล้ว
แมน go inside world want to see you now go inside world อะเดน
ชอบแต่ 3 ตัว สายหัว
ใส่หัว
ไม่ชอบชอบแต่ 3 ตัว
ออก the end นะ you อีเก of the end
ชอบแต่สามตัว
เอออยากรวยเลยเนาะ
อยากรวยเลยเอา3 ตัวเลยอยากรวยเลยเอ้ย
โอ้อยากรวยเลยสามตัว 80
80 80อะไรนะครับ
อาบาสูง
80 80 80เนาะ
บาสูง
80 ครับ
80
ครับโอเค80ครับ
Take
ครับ <laughs> สวัสดีครับผมแฟนช่อง YouTube Khon Surin TV นะครับกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด ติดตามที่สำคัญเลยครับต้องกดติดตามไว้ก่อนกดตรงสีแดงๆเลยครับ เพื่อบ่ให้พลาดข่าวสารอีกนิดนึงกดรูปกระดิ่งให้น้ำแน่ครับ รูปกระดิ่งกิ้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 งกดน้ำครับ ลงคลิปย่ำใดทันสิบ่พลาดคลิปแล้วก็สิบ่พลาดข่าวสารในช่อง YouTube Khon Surin TV ครับผมก็ขอบคุณหลายๆสำหรับผู้ที่กดครับผม ขอบคุณครับ